ตอนนี้มาอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้านะครับสถานีสีเขียวพหลโยธิน ยี่สิบสี่ กำลังจะไป ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตนะครับ ถ้าคนที่มาดูรถไฟฟ้า จะลงตรงสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ก็ได้ หรือว่า จะลง ตรงสถานีเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้ ก็ต้องใช้เวลาเดินสักเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ ถ้ามาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวก็เดินประมาณสักห้านาที นะครับ ถ้ามาจากตรงนี้ก็ระยะทางอาจจะใกล้กว่ากันนิดหน่อย นะครับ เพราะว่าตัวตลาดอยู่ระหว่างกลางของสองสถานีพอดีเลย ใช้เวลาเดินทางกันอยู่นะครับ นิดหน่อยนะครับ ผ่านโรงเรียนสตรีวรนาถบางเขนเราเดินมาจนเห็นตัวปราสาท เทพนิยายแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น ทางออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เดินไปดูตรง ทางเข้าดู ตอนนี้มองเข้าไปเจอแล้วนะครับ ปราสาทเทพนิยายนะครับ อดีตอันรุ่งเรืองของแดน เนรมิต ตรงนี้แต่เดิมเป็นร้านเวทมนต์นะครับ ที่ปิดตัวไปเมื่อ ช่วงปลายเดือนมีนา พอเราเดินเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับตัว ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว กำแพงเดิมๆของแดนเนรมิตที่เป็น ลูกกรงเหล็กแบบนี้นะครับ แต่ก็ได้มีการ รื้อลูกกรงออกบางส่วนนะครับ เพื่อเปิดทางเข้าให้ ดูกว้างขึ้นนะครับ อันนี้ทำโอเคเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีป้าย ที่เขียนว่า ตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิต เดินทะลุเข้ามาก็จะเจอกับ โซนของกินก่อนเลยนะครับ เปิดหัวมานะครับ เราจะลองเดินทะลุดูว่ามี อะไรขายกันบ้างนะครับ อันนี้เราเจอแล้วนะครับ เป็น เนี่ยกุ้งเผา นะครับ แล้วก็มีหอยหวาน แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเป็น นี่น้ำแครอทคั้นสดๆเลยนะครับ เครื่องดื่ม อันนี้มีเป็น รวมทอดกรอบครับสะโพกไก่ทอดไก่ไม่มีกระดูกแล้วก็นักเก็ตนะครับ แล้วก็เขย่าฟรี ผงรสชาติต่างๆ ร้านค้าเยอะนะครับ แต่คงจะ ดูค้าค้ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนว แฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็มีเป็นแนวไส้กรอก แล้วก็เป็นหอยจ้อ นี่มีเป็นแนว ขนมเค้กด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนของกิน ที่ตลาดเขาตั้งใจเอาไว้ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับคนที่มาหาของอร่อยทานกัน บริเวณนี้ ทางนี้เรามองไปเป็นหลังร้านของร้านเวทมนต์นะครับ ที่ ปิดกิจการไปตั้งแต่สมัยอยู่กับตลาดเก่า นะครับ คือตลาดจอร์จแฟร์และตลาดรถไฟ อันนี้ก็เป็นแนวปลาหมึกย่าง นะครับแล้วก็มีเป็นนี่ชาชีส ผลไม้ไปตรงนี้ก็จะมีเป็น ข้าวไข่ข้นนะครับเนี่ยเนี่ย ร้านนี้เป็นข้าวไข่ข้น แล้วก็เป็นน้ำผลไม้ปั่นแบบนี้นะครับของกินจริงๆเยอะนะ แต่คงจะ เดินดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ว่าของกินเพียบเหมือนกันแล้วก็โซนร้านน้ำนี่จะแยกออกมานะครับเครื่องดื่มก็ทำให้หา ซื้อน้ำทานง่ายหน่อยนะครับ เฮเดเห็ดหอมย่าง แล้วก็มีนี่ร้านปังเวอร์ นะครับอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้นั่งรับประทานอาหารนะครับ อ๋อดีครับมีโซนรับประทานอาหาร นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้าน ยำทุกอย่างยี่สิบนะครับ ตรงไปด้านหน้าก็จะเป็น โซนแฟชั่นนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลย เป็นโซนเสื้อผ้านะครับเป็นของ ที่เป็นสินค้าใหม่เมื่อหนึ่ง อยู่ตรงนี้แล้วก็ มองมาทางซ้ายมือนะครับจะเจอกับตัวปราสาทเทพนิยายนะครับ นี่แล้วเราก็มาเจอกับ พี่ๆที่แต่งตัวเป็น มนุษย์ค้างคาวแบทแมนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมาสร้าง สีสันให้กับเด็กๆแล้วก็มาเปิดเป็นกล่องรับบริจาคเนาะ อันนี้เป็น grand opening นะป้ายที่จะมีกิจกรรม ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนให้นั่งกันนะครับถ้าเกิดไม่มีฝนนี่คือ ลมโชยบรรยากาศดีเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เรามองเห็นก็คือเป็นตัวปราสาทเทพนิยายนะครับ ที่มีคน มานั่งกันโดยรอบแน่นไปหมดนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นั่งกันสบายๆเลยทีเดียว เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดูในตัวปราสาท เทพนิยายสักนิดหนึ่งว่า ยังมีเค้าโครงอะไร เดิมๆไหมแล้วมีการตกแต่งอะไรที่เป็นคำว่าแดนเนรมิตไหมนะครับ แต่เบื้องต้นเข้ามานะครับไม่มีการจัดตกแต่ง display อะไรเลย เราพบแต่ เป็นป้ายพระพิฆเนศแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยตลาดเดิม ที่เพิ่งปิดไปก็คือเป็นจ๊อดแฟร์หรือรถไฟเนี่ยก็จะมีเป็น จัด display ถึงแม้จะไม่ตรงยุคแต่ก็ยังมี display ให้บ้าง อันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าตลาดนี้ มีจัดตกแต่งอะไรบ้างนะครับแต่เบื้องต้นมืดมากต้องเปิดแฟลชเดินกันเลยทีเดียวนะครับ จะขึ้นไปให้ดู ด้านบน นะครับจะได้มองภาพมุมสูงของตลาดจาก จุดตรงนี้ โอเคครับวันนี้ คนค่อนข้างโล่งดีครับ อันนี้เรามองมานะครับจะเห็นเป็น รางรถไฟฟ้านะครับสายสีเขียวแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นลานกว้างๆนะครับ นี่เอาไว้ให้ทำ กิจกรรมนั่งพักผ่อนกันตรงนี้ อีกจุดหนึ่งที่ยังคงสภาพความเดิมๆของ ตัว ปราสาทไว้คือตรงนี้นี่ นี่นะฮะ เป็นตัวยอดปราสาท ที่ขึ้นไปถ่ายรูปมุมสูงกัน อันนี้ก็มีการกั้นเอาไว้นะครับ ไม่ให้เข้ามาเพราะว่า เริ่มมีบางส่วนค่อนข้างที่จะ เนี่ยเริ่มร้าวครับก็เลยกั้นไม่ให้เดินนะการการถล่มเพราะ ตัวปราสาทนี้ก็มีอายุเกินสี่สิบปีไปแล้วครับอาจจะถึงห้าสิบปีได้ เดี๋ยวจะลองเดินทะลุไป อีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับโอ้โหแต่บนนี้ ต้องบอกว่าขยะบานเบอร์นะครับกินแล้วทิ้งกันบนนี้นะ นี่อันนี้เราก็จะมองเห็นเป็น วิวโดยรวมของตลาดนะครับ จะเห็นมีเวทีคอนเสิร์ตอยู่นะครับทางนี้นะครับ แล้วก็จะมีเห็นไกลๆเป็นชิงช้าสวรรค์ นะครับมีเครื่องเล่นสวนสนุกจำอย่างนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้คือบรรยากาศรอบๆของตัวตลาดครับ เมื่อกี้เราเดินกันมาทางขวานะครับทางขวาตรงนี้ ก็เป็นโซนของกินส่วน ทางนี้ก็จะเป็นโซนแฟชั่นนะครับ เดี๋ยวจะลองไปเดินไปดูว่าแฟชั่นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เห็นตรงนี้ นะครับจะนิดนึงจะมีเป็นโซนแบกกระดินครับเป็นขายของมือสอง เดี๋ยวจะลองไปดู ออกมาจากตัวปราสาทเทพนิยายนะครับ ด้านในไม่ได้มีการจัดตกแต่งอะไรมีเพียงแต่เปิดให้คนขึ้นไป ถ่ายรูปด้านบนมีเท่านั้นแต่ก็ ไม่มีแสงไฟอะไรระหว่างทางเลยแบบมืดสนิท นะฮะ เดี๋ยวจะลองเดินไปดูตรงนู้นครับจุดที่เป็น โซนขาย ของแบกกระดินนะครับแล้วก็มีของมือสอง เอาละฮะ เดินมาเจอโซนที่ขายของแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโซน แนวสินค้าที่เป็นจานชามกระเบื้องนะครับ ขายกันอยู่ เป็นแนวจานชามกระเบื้องตรงนี้ก็จะมีเป็น แนวรองเท้าครับรองเท้ารองเท้ายางครับ นี่นะครับอันนี้เป็นของสินค้าใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นแนวรองเท้าผ้าใบ นะครับหลากหลายเลย นี่เป็นไนกี้ ก็ เยอะอยู่นะครับแล้วก็มีแนวสไตล์แวร์แล้วก็สไตล์ Converse ครับ ตรงนี้ก็จะมีรองเท้าอยู่นะครับราคาคู่ละสามร้อยห้าสิบผ้าใบนะครับ มีติดฟิล์มโทรศัพท์แล้วก็เคสโทรศัพท์ ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแนวของเล่น เด็กๆนะครับนี่แบบนี้นะฮะ ไพ่อูโน่ไมน์คราฟนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ ค้าขายสินค้าแนวแบกกระดินนะครับก็ได้อารมณ์ตลาดนัด วินเทจดีนะฮะ อันนี้ก็จะมีเป็น เสื้อด้วยนะครับตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเป็นลายที่เกี่ยวกับ รถยนต์นะครับนี่นะครับซินเวีย เอส สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีเป็น อะไรครับเนี่ย Honda Civic ครับนี่ ตัวนี้ Type R แล้วก็มีพวกตัวละหนึ่งร้อยสามสิบก็มีนับหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เป็นแนวแฟชั่นนะฮะเหมือนกัน แต่ก็จะมีเป็นโซนที่เป็น เสื้อแนววินเทจมือสอง ปะปนกันอยู่ด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นเสื้อของลาย นี่ครับอันนี้ Chip and Dale นะครับนี่ เสื้อสวยเลย เนี่ยข้างในก็มีเป็นลายการ์ตูนแล้วก็ลายวงอย่างเช่นวง Kiss วง Oasis วง Nirvana Iron Maiden อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ มีตุ๊กตุนตุ๊กตาอยู่ นิดนึงเหมือนกันนะฮะ นี่มองไปเห็นปราสาทแล้วนะครับ ก็ มีโซนแฟชั่นอยู่ พื้นที่พอประมาณ ตรงนี้เดินมาก็จะเป็น กรอบโทรศัพท์นะครับเคสโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตานะครับมีน้องหมีเนยด้วยนะครับแบบนี้ นี่เรา
มีไหมครับมีไหมครับรถบัสนะครับด้านหน้านะครับใครสนใจครับซื้อบัตรสิบตัวขึ้นเลยครับ
เรามองมาเห็นแล้วครับเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ
อย่าว่าหลายครั้งนะครับ
นี่ทำให้นึกถึง อดีตอันรุ่งเรือง ของแดนเนรมิต แล้วก็เดินมาตรงนี้เจอ อีกหนึ่งความทรงจำของ เด็กๆและวัยรุ่นยุคเก้าสิบแน่นอน มาไงไปไงครับนี่รถบัมป์โอ้โหแน่นอน ส่วนข้างๆรถบัมป์ก็จะมีเป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะครับอันนี้เป็นเทียนเจลนะครับทำเทียนเจล ดูนะครับมีตัวอย่างด้วย ตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นบ้านลม แล้วก็มีเป็นรถไฟให้เด็กเล่นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นบ้านบอล นะครับเนี่ยพาบุตรหลานมาเล่นตรงบ้านบอลนี้ได้ แล้วก็เดินมาเจอกับ ยิงปืนจุกน้ำปลานะครับ นี่ แบบนี้นะครับจุกน้ำปลาตรงนี้ก็จะมีเป็น เป็นเรือยางนะฮะ นี่ให้เด็กๆได้เล่นเหมือนเดิม ตรงนี้เราเห็นมีเป็นปืนอัดลมปืนอัดแก๊สด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัก ปลานะครับเจ๊ติ๋มปลาซิ่ง ดูกันหน่อยครับนี่ ตักปลาสวยงาม นะครับใช้กระดาษทิชชู่นี่แหละ ช้อนให้ขาดตักปลาให้ได้นะครับ นี่ปลาสวยงามจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็มีเครื่องเล่นอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่นี่โอ้โหอันนี้ก็หวาดเสียวดีเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ ไม่ได้สูงมากแต่คราวนี้ก็ไม่กล้าเล่นแล้วฮะ โอ้โหเหวี่ยงเร็วด้วย นะ เอาละครับ ขอย้อนอดีตครับแดนเนรมิตนะฮะกับเครื่องเล่น อันนี้ก็จะมีเป็นการระบายสีปูนปั้น อันนี้เป็นการระบายสีปูนปั้นนะครับเนี่ย มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ ระบายเสร็จแล้วพ่นแลกเกอร์เคลือบก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับว่ามีโซนที่เป็น ตลาดสินค้าที่เป็นแนวแบบวินเทจย้อนยุค อยู่ในตลาดนี้ด้วยนะครับก็ถือว่า เหมาะสำหรับคนที่อยาก รำลึกในยุค เก้าสิบ เลยครับมีของเล่น เป็นของเล่นในอดีตนะครับงานแผง ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยหรือแม้กระทั่ง เป็นตัวปืนที่ยิงหนังสติ๊กนะครับแบบนี้โอ้โหแล้วก็เกมบันไดงู แล้วก็ขนมต่างๆนะครับยำยำช้างน้อย นี่ครับนี่แผงแบบนี้นะครับ ก็เป็นการพนันในสมัยก่อนยุคหนึ่งเหมือนกันสนุกสนานมาก เนี่ยมีแนวเป็น ตุ๊กตาด้วยนะครับนี่ เจอเทปคาสเซ็ตนะครับ ศิลปินต่างประเทศครับมี บอนโจวี่ชิคาโก้นะครับเดฟแลมเพิร์ด พวกนี้นะครับนี่ สำหรับตลาดที่นี่นะครับ ถือว่ามีหลากหลายบรรยากาศดีนะครับ ไม่ใช่มีแต่ของกินอย่างเดียวนะฮะนี่เป็น จัดร้านแบบนี้นะครับ น่าสนใจเลยนะครับนี่ แล้วก็โอ้โหอันนี้ก็เป็น ของเล่นทั้งร้านนะฮะ นี่นะครับ โอ้โหฮะ โอเคเลยครับ ทางขวามือนี้เราก็จะเจอเป็นร้านที่ ขายแนว หนังสือมือสองนะครับนี่ สมัยสัก ยี่สิบกว่าปีก่อนนี่ ลงขึ้นไปนะครับนี่จะ นิยมหนังสืออ่าน แบบนี้ ยาวๆเลยนะครับ แต่วินเทจก็จะเป็นแนวเสื้อผ้า เยอะหน่อยเพราะตอนนี้แฟชั่นยังไงมันก็ ไปได้นะครับยังมีคนที่สนใจแนวแฟชั่นที่แต่งตัวแบบย้อนยุคกันอยู่ โอ้โหนี่ค่อนข้าง โอเคเลยครับตลาดที่นี่นะ แต่ว่า ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่าโอ้โหไม่มีที่หลบฝนสักเท่าไหร่เลยครับ โอเคครับนี่เดินมาแล้วนี่ก็เป็นร้านที่ทำเป็นแนวป้ายไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวกระเป๋าหนังต่างๆแล้วก็เป็น งานเข็มขัดหนังด้วย มาตรงนี้ก็จะเป็น ของเล่นคุณหนูนะครับ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าที่เป็นของแฟชั่นงานยุคใหม่ก็มีครับ มีทั้งเป็นแฟชั่นแบบวินเทจย้อนยุคแล้วก็งานยุคใหม่ นี่เราก็เจอกันแล้วครับเสื้อแบบนี้ นะฮะมีเป็นลายของ ลายของ Metallica นะครับข้างบนเป็นงานทำใหม่ นะครับทำเป็นงานเสื้อทัวร์ปีสองพันครับ แล้วก็มีจะเป็น ลายของการ์ตูนเรื่อง Slam Dunk แล้วก็เป็นของ Slipknot นะฮะมีลายมาดอนน่าด้วยแล้วก็มีแนวยีนที่ สกรีนด้วยนะครับนี่ก็ได้อีก feel อารมณ์หนึ่ง นี่ก็เป็นร้าน gift shop ของที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะเดินเลี้ยวออกนะครับตรงนี้เป็นร้านขายถุงเท้าแล้ว แฟชั่นนะ โอเคครับเราเดินออกกันมาแล้วครับโซนที่เป็นโซนแฟชั่นนะครับ
มีแต่
โอ้โห
วิชาที่ฉัน
อันนี้คือ
ครองหัวใจ
พี่มนุษย์ค้างคาวนะครับร้องเพลงเพราะเชียวนะ
ของเธอ ไว้ ฉันคือเธอสำคัญ
นี่ครับ
เป็นสิ่งเดียวที่ฉัน
บรรยากาศ เป็น background คือปราสาทเทพนิยาย
ไม่มี วันยอมให้ใครมาแย่ง